โรงเรียนบ้านกาดเมฆภูมิใจนำเสนอภาพยนตร์สั้น ส่งเสริมคุณธรรมโรงเรียนสุจริต เรื่องคิดก่อนทำ จัดทำโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านกาดเมฆฝ่ายเทคนิคและถ่ายทำโดย นางสาวบุษราคำจิตวิไลและนายวรวุฒิฉัตรโชธนาเดช บทภาพยนตร์โดย ผู้อำนวยการธนพงษ์อมฤตวิสุทธิ์อำนวยการโดย ผู้อำนวยการธนพงษ์อมฤตวิสุทธิ์
นี่พวกเราพรุ่งนี้วันเสาร์เราไปตกปลากันไหม
ดีๆ ที่ไหนเหรอ
ที่บ่อปลาใกล้ๆแถวนี้เองแหละ
ตรงไหนเหรอ
บ่อปลาของบ้านลุงสม
ขออนุญาตลุงสมหรือยัง
ยังแต่ถ้าเราแอบไปคงไม่เป็นไรหรอกบ่อปลาบ้านลุงสมไม่มีคนเฝ้า
ไม่ดีนะฉันไม่เอาด้วยหรอก
ฉันก็ไม่เอาด้วยหรอกนะ
แต่ฉันเอาด้วยฮ่าฮ่าตื่นเต้นดีออก เชิญ
บ่ายวันเสาร์ชาตรีและสมดี แอบไปตกปลาที่บ่อปลาลุงสม โดยไม่รู้ว่าที่บ่อปลาลุงสม มีสุนัขที่ลุงสมเลี้ยงไว้เฝ้าบ่อปลาอยู่ ผลก็คือ ทั้งสองคนโดนสุนัขเห่าและวิ่งไล่กัด วันจันทร์ ทั้งชาตรีและสมดี มาโรงเรียนพร้อมกับบาดแผลที่แขน
ชาตรีสมดี แขนเธอไปเป็นอะไรมา
โดนหมากัดหมาบ้าของลุงสม
ไม่น่าเลยเราโดนพ่อแม่ด่าด้วย
นั่นไงนึกแล้วเชียวไม่น่าเลยจริงๆ นี่แหละผอเราพูดหน้าเสาธงเสมอว่าคิดก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนคิด แล้วมาเสียใจทีหลัง ในตอนที่ผิดพลาด
ครับวันหลังจะไม่ทำอีกแล้ว
ภาพยนตร์เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราก่อนที่จะทำอะไร ต้องคิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำเสมอ เพื่อกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา